ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนให้ทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ทำกันในวันนี้มาจากร้านชื่อ VIP ส้มตำ CLUB
โอ้โห ชื่อเนี่ยฟังแล้วยังโอ้โหแบบอีสานแต่น่าจะเป็นการชุมนุมกันนะฮะอร่อยอร่อย
คือผมไม่ทราบระดับผมต้องเป็น VIP
โอ VIP
อ๋อก็ดูสิแล้วมีคลับเนี่ยมันน่าจะไปรวมๆกันนะ
ต้อง VIP มีคลับ ใช่รวมกันเป็น
เออ
VIP ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่นนะฮะแต่จริง ๆ แล้วที่เข้าไปนะเข้าไปทุกคนเลยครับ ใครเข้าไปร้านนี้กลายเป็น VIP หมดเลย
ครับผม
แต่นี่ความอร่อยความแตกต่างเนี่ยของร้านส้มตำแต่ละร้านเขาก็จะต้องมีจุดเด่นของเขา
จุดเด่นครับ
หนูบอกเลยว่าที่อยู่ข้างหน้าหนูนี่เด่นซะเหลือเกิน
เด่นเด่นมากๆสำหรับคุณโก
เด่นมาก
ที่เด่นสุด
กลิ่น
ๆ เลยตอนนี้นะฮะ
โอ้หอยเขาเรียกหอยอะไร
เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ตัวอะไร
ก็เป็นหอยในตระกูลหอยโข่งครับ
เชอรี่เหรอ หอยโข่ง
หอยโข่งหอยโข่ง
ในตระกูลหอยโข่ง
อันนี้มันเป็นหอยโข่งงาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันก็มีผสมพันธุ์กันหอยโข่งผสมกับเชอรี่อะไรเงี้ย
จริงป่ะ
อ๋อ
กินได้หมดฮะหนูกินได้หมด
เฮ้ยจริงป่ะ
กินได้หมดเลยเหรอ
ไอ้หอยเชอรี่เขายังกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
หนูกินเรียบอะ
เออเหรอ
กินเรียบ
ท่านผู้ชมดูกันด้วยนะ
เอาละฮะ ต้องดูด้วยนะฮะแต่ว่าหอยโข่งจริงเนี่ยกินได้จริงไม่ได้พูดเล่นนะครับและร้านวันนี้เขาจะมาสอนทำยำน้ำนัว
ครับ โอ้โห
นี่ยำไม่ยำนี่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 
พอใจเย็นฮะเขารออยู่ฮะ
นี่ยำน้ำนัว
อันนั้นมันอันนั้น
เดี๋ยว ระวังน้ำวนนะ
นะ
บางน้ำวน
อ๋อนั่น
วังน้ำวนไหลวนวนเชียวหยุดแค่นี้คอฮะแต่ที่มาจริงๆยืนรอวนอยู่ตรงนี้
อ๋อเลยครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำยำน้ำนัวนะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณไกรสอนแสงจันทร์จากร้าน
ครับ
VIP ส้มตำครับเชิญเลยครับ
มา
เชิญครับพี่ตั้มสวัสดีครับ
นี่ครับ สวัสดีครับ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 
ตั้มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ต้มจริงๆแล้วอาหารเราจริงๆเนี่ย แหล่งกำเนิดจริงจากอีสานจากจังหวัดอะไร
ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นนะครับ
ครับ
ขอนแก่น เจ้าว่าอีสานได้ป่ะ
ได้ครับว่าได้ครับ
อ้าว คนอำเภออย่าง
ไอชุมแพครับผม
ชุมแพ
อ๋อชุมแพที่เอามารวมกันหลายๆอันใช่ไหมตรงปากน้ำที่มีแพเยอะๆชุมแพ วังน้ำบนไหลจนบนทิ้ง
ไม่ต้องไปเฉยๆไม่ต้องไปเฉยๆพอมึงเล่นมุกไม่หาแล้วมึงก็ไปมุกอา
มัน ไปไม่ได้อ่ะ มันไปไม่ได้
เฉยๆ
มันเป็นเรื่องน่าเศร้าครับท่านผู้ชม
เขาเรียกว่าคุณผู้ชมหนูขอใช้คำนิยามตรงนี้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมแห่งมุก
ครับ
อ่ะกลับมาที่คุณต้อมเถอะ
เป็นโศกนาฏกรรมที่มักจะเกิดขึ้นในรายการในฟากขวาของผมตลอดเวลา
ว้ายดูสิผม
นะครับ
มาว่าคุณต้อมดีกว่าคุณต้อม
ย้ายมาฝั่งซ้าย
ฮะต้อม
ครับผม
ร้านจริงๆแล้วเนี่ยเดิมที่เมื่อกี้กลับไปครั้งหนึ่ง
ขอนแก่น
มาจากขอนแก่น
ขอนแก่น ครับผมต้นตำรับเราจะอยู่ที่ขอนแก่นครับ
นะครับ อยู่ที่ขอนแก่นและที่ขอนแก่นยังมีร้านอยู่ไหม
มีครับผม
ชื่อร้าน
VIP ส้มตำครับต้นตำรับขอนแก่น
เหมือนกัน
แล้วในกรุงเทพเราอยู่ตรงไหนพี่ร้าน
ลาดพร้าว71นาคนิวาส34ครับผม
นี่
อ๋อ
ปักหมุดได้เลยครับ
ครับ
ครับ
ปักหมุดได้เลยร้านเราขายอะไรยังไงบ้าง
ประเภทอาหารอีสานทั้งหมดครับผมเราจะยกครัวจากขอนแก่นมาตั้งที่กรุงเทพให้เลยครับ
คือเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับ
ไม่มีความผิดเพี้ยนเลย
ไม่มีความผิดเพี้ยนเลยครับ
คือกินที่นู่นยังไงกินที่กรุงเทพก็เหมือนกันเลยโอเค
เหมือนกันครับผมเหมือนกันครับ
คือที่สำคัญที่สุดเลยก็จะเป็นรสชาติแบบชุมแพ
ครับ
ครับผม
รสชาติแบบขอนแก่นเขาเอามาทำแบบนี้ลักษณะนี้แต่วันนี้สิ่งที่จะเอามาทำกันเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นเขาเรียกว่ายำน้ำนัว
ครับผม ครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมดูตรงนี้นิดนึงก่อนนี่ครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
นี่
นี่ครับ
อันนี้อะไรฮะ
นี่ครับ
ตัวนี้จะเป็นน้ำปลากวนครับ
ครับ
น้ำปลากวน
น้ำปลากวน
เดี๋ยวก็มีเรื่องกันอีกสิเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่เข็ดไม่เข็ด
ไม่เข็ดเขาเรียกไม่เข็ด
ทำไมเขาถึงต้องเรียกว่าน้ำปลากวน
ก็เขาเอามากวนไงเรา
ครับเอามากวน
เอา มาต้ม
ครับผมครับ
ใช่
อ๋อ
ก็เหมือนทำเป็นเหมือนถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็คือน้ำซอสอะนะ
ใช
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
่ใช่ นี่เหมือนกันครับเหมือนกันฮะเหมือนกันนะแต่อันนี้เป็นน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าครับผม
อันนี้น้ำปลาร้าอันนี้ไม้เท่ไหม
น้ำปลาร้า
โอ้โห
ใช่
เท่ไหม
เท่เท่เท่ครับ
เอามาจากไหนเนี่ย
ตัวนี้จะสั่งทำพิเศษครับ
จากไหน
จากเชียงใหม่ครับผม
เหรอ
อ่า
เขาไม่เอากลับนะ
ครับ
เป็นไม้อะไรฮะ
แล้วก็ VIP ทุกสาขาของเราจะ อุปกรณ์จะเหมือนกันทั้งหมด
โอ้ใช่ใช่นี่ไง
อย่างนี้หมด
เลยครับผม
นี่ไง
เลยฮะนี่ไงที่แหมเอามันอยู่ดีๆผมจะพูดทำไม
ใช่ครับ
หัวตรงหัวใจมีครบกะละมังมาครบ
ครับผม
มันเป็นไม้ไม่
เป็น
ท่าน
ธรรมดา
ไม้อะไร
ประธานนี่มองการไกลจริงๆไม้อะไรอ่ะ
ไม้คุณรู้ไหมไม้อะไร ท่านผู้ชมดูดิสวยไหม
ครับ
ไม้อะไรอ่ะ
สวยมาก
แข็งแรงมาก
เป็น ไม้มะม่วงครับผมเป็นชิ้นเดียวครับแล้วก็สั่งทำกึ่งพิเศษครับผม
กลึง
เขา
กลึง
อ๋อ
กลึง
นี่ฮะ
ตายแล้วไปซื้อมาเหอะ
เนี่ยสวยนะฮะ
สุดยอดมาก
อยากได้มั่ง
ผมไม่เชื่อว่าไม้มะม่วงนะฮะผมไม่เชื่อทันโทษนะครับอย่าหาว่าโน่นนี่เลยถ้าเป็นมะม่วงน่าจะเป็นมะม่วง
อืม
น่าจะเป็นมะขามไหม
ป่า ไม่ใช่ฮะมะขามยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยเดี๋ยวจะหาให้มัน
ไม่ใช่มะขามไม่ใช่มะขามมะขามต้องหนักกว่านี้
เดี๋ยวลองชิมดิถ้า
ไม้อะไร
ครับผม
มันมะขามจะเปรี้ยว
เออไม่ใช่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 
เรามาดูกันเลยดีกว่าทักเลอะเทอะแล้วท่านผู้ชม VIP ส้มตำคลับจะมาสอนทำยำน้ำนัว นี่ครับ นี่ฮะขอโทษนะฮะไม่ใช่ธรรมดานะร้านนะฮะดู
เฮ้ย
โอ้ตายตายตาย
นะฮะ VIP ขนาดไหนละฮะนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
พริกจินดาแดงนะครับผม
สด
สดครับผม
เอามา
เอามาโขลก ให้ยุบพอนิดๆนะครับผมไม่ต้องละเอียดมากนะครับตามด้วยพริกแห้งคั่วนะครับ
ครับ โอ้โหนี่คุณใส่พริกขนาดนี้เลยเหรอ
ตามด้วยมะเขือเทศนะครับผม
มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศหั่นนะครับผม
ครับ
ครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดๆนะครับตามด้วยมะนาวหั่นซีกนะครับ
นี่ครับ โอ้โห
ครับผม ตามด้วยมะนาวสไลด์นะครับ
มะนาวหั่นสไลด์อีกต่างหากครับ
ครับผมกระเทียมหั่นสไลด์ครับ
โอ้โห
กระเทียมหั่นสไลด์ครับ
ครับน้ำปลาร้านะครับผม
ครับน้ำปลาร้าครับใส่ลงไป
ครับผมสูตรเด็ดนะครับ
ครับ
ตามด้วยน้ำกวนนะครับผม
น้ำปลากวน นะครับ
ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
โอ้โห
มีผักชีไปเรื่อยนะครับผม
ใส่ลงไปอีก
ครับผม ครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ จัดจาน
จัดจานนะครับก็จะมีเครื่องทะเลนะครับปูม้าหอยแครงหอยแมลงภู่
แล้วก็เอา
แล้วก็ น้ำราดลง
ยำน้ำนัวเนี่ย
ยำน้ำนัวนะครับ
ราดลงไป เป็นอันเสร็จสิ้น
ครับผม
ท่านผู้ชมครับยำน้ำนัวครับ
โอ้ผมรู้ว่า น้ำลายมันจะหกตั้งแต่ครึ่งทางแรกฮะ
ผมไล่ทีละเรื่องก่อนท่านผู้ชมเวลาดูท่านจะได้ดูง่ายๆและทำได้เพราะอันนี้ท่านทำที่บ้านได้จริงๆ
ใช่
ได้
อยากให้ทำกันนะฮะ อันแรกน้ำปลาร้าท่านรู้จักละน้ำปลาร้าท่านรู้จักนะครับว่าน้ำปลาร้าเอามาต้มก่อนใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ต้มให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนั่นแต่นี้พอ
ครับผมใช่ครับ
น้ำปลากวนคุณ
ปากวน
น้ำปลากวนครับน้ำปลากวนจะเป็น2
ทำยังไง
1 1นะครับ2 ก็คือน้ำเปล่านะครับ
ครับ ครับ
ตั้งน้ำไฟให้เดือดนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับตัวนี้สำคัญนะครับจะทำให้หอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะครับ
นั่นหนึ่ง
หนึ่ง
1นะครับ
ครับ
1ก็คือ1กิโลนะครับส่วนน้ำปลานะครับก็จะเป็น1ลิตรนะครับผม
ครับ
1 ลิตร1 กิโลนะคนละ
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมคนละ
แบบกัน
211เขาบอกแล้วชัดเจนเลย
ครับผมใช่ครับ ครับผม
ก็จะได้มาอย่างนี้แต่นี่เวลาที่กวนใช้เวลานานสักแค่ไหน
พอน้ำเดือดแล้วก็พอเลยครับ
อ๋อแค่นั้นเองเลยไม่ต้องวุ่นวาย
ครับผมแค่นั้นครับ
อันนี้สำหรับทำเมนูปรุงเมนูนี้อย่างเดียว
นี่ไง
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับแล้วก็จะ ส่วนน้ำปลากวนเราก็จะไปทำเป็นกุ้งดองนะครับใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงก็ทานได้เลย
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
กุ้งดองกุ้งดองคือ
เฮ้ยใช่ผมจะไปทำกุ้งดอง
ครับผม
อัน
มั้ง
เนี่ย
ดำๆนั้นป่ะ
ครับ
เนี่ย
ครับผมใช่ครับกุ้ง
นี่กุ้ง
นี
ดองครับ
ดองเกิด
่
เขาก็จะมีความกรอบความนุ่มความหวานในตัวครับ
เห็นเลย
บ้าไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋
อย่าสิคุณโก้อย่าเพิ่ง
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อ
ยวฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงก่อนอยากจะบอกว่าแล้วพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเวลาที่ท่านจะทานยำน้ำนัวมันคำว่ายำมันก็ต้องมีหลายๆอย่างแต่ที่ของเขามีเนี่ยเขามีเห็นเลยก็คือมี
ครับผม หอยนาครับผม
หอยโข่ง หอยโข่งนี่ซื้อมายังไงอะไรยังไง
ตัวนี้เราจะสั่งตรงจากขอนแก่นนะครับ
อ๋อ
สั่งตรงมาเลยนะครับผมหอยโข่ง
หอยโข่งหอยแมงภู่
ครับหอยแมลงภู่
ปลาหมึก
หมึก
ปลาหมึกลวกครับผม
กุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้ง
มีทั้งกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็กุ้งธรรมดา
ครับผม
แล้วก็กุ้ง
กุ้งดอง
กุ้งสดครับ
สดเลยแล้วก็ยังมีปู
ปูนะครับ
พอออกมาเสร็จที่ร้านขายเป็นชามอย่างนี้เลย
ครับผมใช่ครับ
ทานโทษนะครับแล้วมีหนมจงหนมจีนมีอะไรเท่าไหร่เนี่ย
ผัดจริงนะ
299ครับผม
อ๋อ
ฮะ
ถูกจัง
299 คุ้มยิ่ง
คุณได้
299ครับ
กว่าคุ้มอีกครับ
หนักซีฟู้ดอย่างนี้แพง <coughs> ซีฟู้ดมันแพงอยู่แล้วไง ถูกมาก
ไม่ใช่มันถูกมาก299 ผมเอาเลยครับผมไม่เสียเวลาแล้วครับ
มันถูกมาก อ่ะ
เอาละครับ
คุณอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนไกล
คือ
มีสองถาด
ทางใครทางมันนะครับครับ
โอเคเอาเหมือนกันอ่ะเชิญคุณ
คือผมเนี่ยถนัดมากๆกับหอยแครงของคุณถนัดอะไรครับ
เชิญ แต่ผมคิดว่าคงจะไปไหนไม่ได้ไกลอะนะเพราะเห็นคุณใส่พริกแล้วอะฮะ
อ๋อเหรออร่อยจริงเหรอหอยโข่งเหรอ
ส้มตำส้มตำมันต้องรสจี๊ดจ๊าดครับผมมันถึงจะถึงพริกถึงเครื่องครับ
เผ็ด โอ้โห พิธีกรขวามือผมเนี่ยมันอาจตายได้นะ <laughs> เอาอะไรดีคุณจดจดจ้องจ้อง
ผมชอบอันนี้
เดี๋ยวผมกิน
เอาเฉพาะซีฟู้ดแล้วกันนะจุ่มน้ำแล้วกันคุณ
ตายตายแล้วไม่เคยรู้มาก่อน
คือผมว่าอยากกินหอยโข่งเลยแต่ผมไม่รู้มันยังไงอ่ะ
ลองกินดูเด็อยากรู้เหมือนกันอ่ะ
อย่า
พี่โก้รสมันเป็นยังไงอะหอยโข่งอะ
รสเหมือนหอยแครงไหมโกะ
หนึบๆไม่เหมือนเลยอ่ะคนละเรื่องเลยมัน
ไม่เหมือนนะ
เนื้อแบบหอยหวานไหม
ไม่เหมือน นี่มันจะหนึบๆ
ถามจริงนะโก้กินเข้าไปแล้วตายไหม
โอ้โหอ่ะ
ไม่คือออเขาเป็นคนแพ้บางอย่างไง
หนูกินมาตั้งแต่เด็กแล้วถ้ามันตายไปตายไปนานแล้วอ่ะ
เหรอจริงว่ะ
ไปกินไปเถอะ
ไม่ใช่
ไอ้ดูนี่ตายเร็วจังเลย
ทำไมมันตายวันนี้
อ๋อกินไปเถอะ
ครับพี่
ถ้าทนเมียที่บ้านได้ทุกอย่างก็ผ่านหมดแล้ว
ประโยคนี้
มันคนละมุกนะพี่คนละมุกนะ
คนละมุกละ
คนละมุก
คนละมุก
แต่อันนี้มุกเดียวกัน ถ้าไก่ทนวัฒน์ได้ก็ทำได้ทุกอย่าง
ว้า ทนเมียที่บ้านได้ทนได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
เนี่ยผมลองกุ้งดองของคุณนะผมอยากมากเลยรู้ป่ะ
เป็นไงเป็นไงไหนลองดิ
ผมอยากกุ้งดองมากเลย
พี่ลองเลย
นี่ไอ้กุ้งดอง
นี่ไม่ผมจะกินนี่ผมจะ
คุณทำ
เนื้อข้าง
รู้ป่ะ
กินกุ้ง
ในเป็นไง
อร่อยมากรู้ไหมว่าอันนี้กำลังอินเทรนด์มากนะ
ลองดิ เหรอ
ครับผม
มันกำลังมานะฮะกระแส เวลาผมบอกมาคือมานะฮะบอกเลย
โอ้โหเอาอีกแล้ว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 คราวที่แล้วก็บอกมา
ไอ้แก เพราะนั้นก็บอกเงี้ย
แล้วมันไปไหนก็ไม่รู้
แล้วไปฮะ ไปฮะไปเลยฮะ
เฮ้ย
อร่อยดีเนาะ
มันกำลังมาจริงๆผมไม่โกหกเลย
อร่อยอ่ะกุ้งดองอร่อย
นี่เอามาเพิ่มอีก
หอยเป็นไงอ่ะอ๋อลองหรือยัง
อย่าตายนะอย่าตาย
ผมกินหอย
อ๋อลองนะลองหน่อยอยากรู้อ่ะเอาหน่อยนะ
แมงภู่
เอานะเข้าโรงพยาบาลก็เข้าไป
เขาอยากรู้
ขอโทษนะครับ
ไม่เข้าหรอกแหมคนก็กินกันทุกจะตายเลยเข้าโรงพยาบาลอะไรกัน
ใช่ พี่พูดจาโอ้ยตายใครจะไปเข้าโรงพยาบาลแม่
คือคนปกติไม่เป็นไรหรอกแต่เขาแพ้ทั้งกุ้งแพ้หัวปูทั้ง
ไม่แพ้หอยเขาไม่แพ้หอยนี่กินละ
พี่อ๊อฟ
นี่
กินละกินละกินละ
ไม่มีทางหรอก
นี่อยากรู้
feeling เหมือนเรา
อ้าวตายนี่
อย่าเพิ่ง
ฟีลลิ่งทำไมอ่ะ
คือตัวเนื้อก่อนนะ เนื้อหนึบเหมือนเราทาน หอยหวานเผาอ่ะเป็นอย่างนั้นก่อนนะมันจะเป็นเกลียวงั้นอร่อยอ่ะ
อ้าว
กลมกล่อมกินได้ไม่ตาย
จบ ท่านทานเลยแล้วถ้าเกิดว่าท่านทำทานเองได้ก็ทำ
อร่อย
อร่อย
ไม่ได้ก็ไปที่ VIP ส้มตำคลับเขาไม่ได้มีอร่อยแต่แค่นี้
ครับ
เขามีอย่างอื่นอร่อยอีกมากมายเนี่ยกุ้งเขาอร่อยจริงๆด้วย
กุ้
กุ้งอะไรพี่
อร่อยมากกุ้งน้ำปลากุ้ง
งดอง
กุ้งดองกุ้งดองกุ้งดอง
น้ำปลาเขาเนี่ยอร่อยมาก
ก็เรียกว่ากุ้งดองเกาหลีแบบเนี้ย
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณไกรสอนขอบคุณร้าน
คล้ายๆ
VIP ส้มตำ CLUB ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดความแตกต่างแบบนี้ ในบรรยากาศในโอกาสที่เกิดเรื่องราวอย่างนี้เราทำกินได้นะเราทำกินได้ที่บ้านเราทำได้แต่ถ้าขี้เกียจไปเลยมีแต่ความสุขที่นั่น
ครับ
ลาไปก่อนจนจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
สี่แยกพิชัย
สี่แยกพิชัยอร่อยจริงนะ
อร่อยมาก
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อร่อยมากๆ
ถ้าไม่เจ๋งจริงนะอยู่สี่แยกพิชัยไม่ได้นะทำไมอ่ะ
ลาบหมู อะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำมันจะกินข้าว
ข้าวตังหน้าตั้งครับ ร้องเลยโอ้โห
อร่อยล้ำลึกเลิศเลอ perfect
ลองพูดว่ากรอบสนุกเลยนะเวลากินแล้วจะอร่อยมันสนุกมาก
เด็ดไหม นี่มันไม่เคยเกิดมาก่อน
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โอ้โห